ว่าละเผาซุปครับพี่น้องนี่หน่อไม้เล้งเผาไว้ซุปแซ่บๆกันนะซั่นดอกคันซุปอย่าเฮือแซ่บอีหลีนี่ก็เผานี่ล่ะลูกมันยังแซ่บ เฮ็ดละสางแล้วบัดนี้สางเป็นเส้นคือตำเส้นมะฮุ่งจะตำนี่ล่ะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง เออพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำเดียวเด้อครับซุปหน่อไม้มื้อนี้
ป๊าดไฟคือแห้งเถอะครับพ่อครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เพราะว่าหลันเผาหน่อไม้ตัวลูก นี่เด้ได้หน่อไม้มาแต่นาโคก ว่าละเผาซุปครับพี่น้องนี่ หน่อไม้เล้ง พอดีมื้อเช้านี่ออกไปก้นเอาตะไคร้เอาข่ามาเอ็ดเจียวบองก็เลย เห็นหน่อไม้มันหึ่น เหงาลงห่วยหักมือเผาไว้ซุปแซ่บๆกันนะซั่นดอก
อ๋อ
อาจจะก็ได้ซุปมื้อเลยดอกครับพี่น้องเผาไว้ซะก่อนอันดับแรก
อ๋อ ได้มาเราต้องเผาบ่ครับพ่อครับ
กะขั้นซุปอย่าเฮือแซ่บอีหลีนี่ก็เผานี่ล่ะลูกมันยังแซ่บ
อืม
หลังที่เฮาต้มไว้กับไปอัน สางไปอันแค่นมันเป็นเส้นแล้วก็มาซุปก็แซ่บอยู่แต่ว่าสู้เผาไม่ได้มันหอม
อืม สู้เผาบ่ได้
แม่นเผาแล้วเฮาก็ไปอัน แกะออกดีๆแล้วก็มาเคี่ยนมาสางดีๆแล้วก็ไปอัน คุเสื้อน้ำยานาง แล้วจังค่อยมาซุปเด้
อืม ครับ หลายสเต็ป
ไม่เผาความหอมความสุกไว้จักหน่อยนี่ล่ะไป ก็เลยดังเตาใหญ่ครับพี่น้องเพื่อว่ามัน เผาสองรอบก็ระเบิดพอดีนี่ ซุปหน่อไม้แซ่บๆกันนะสำหรับไม่ได้กินแต่หลายมื้อละคืออย่าง ละแซ่บขึ้นหูบขึ้นเยอะแล้วครับพี่น้องนะถ้ามาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อครับ นี่ละใส่ไฟลุกๆแบบนี้ละเผาเลย ไม่ต้องยานไหมพี่น้องเลย เพราะว่ามันไหม้แค่ผิวเนาะมันบัดนั้นเราก็ไปขูดๆเนาะโอ้เลิงไม่หุ้ยพอได้ล้างหมดละ ก็จะฟางซุปสู่กินแซ่บๆนี่นะ อะไรจัดเป็นมื้ออื่นพุ่นละครับพี่น้องมื้อนี้มันค่ำละ คือเรามีทันเพราะว่าเนี่ยฟางกันยังคาหั่นตะไคร้อยู่ หั่นหัวชีเคออยู่
สวัสดีค่ะ อาชวลีค่ะหนึ่งสองสาม
เริ่มหอมแล้วได้พี่น้อง สุกเป็นบางส่วนแน่แล้วเด้ แต่เมียนว่าสุกเต็มร้อยแล้วครับแต่ว่าเผาเอาความหอมความแซ่บของมัน พุ่นละบ้านเฮาไปอุเสื้อน้ำยานางพุ่นละมันยังสุกเต็มร้อยครับพี่น้อง
ป้าจะมาใหม่ค่ะ
โอ้ได้บ่ใหญ่กันซั่นนี่คือเพิ่นมาโตดเธอเอาไปกองไว้พุ่นเราว่าได้แล้วว่าเออเราไปสิเลยก็ไปดอก <laughs> พี่น้องเอ้ย
นี่ก็เอาใส่จักหน่อยก็ได้นี่
ทั้งเออทั้งลุ่มนี่ระยับห่างเฮาไปตัวใหญ่ไป
เพราะว่ามันไหม้ค่ะก็ได้
นี่สุกนี้สุกแล้วพี่น้องว่านี่เอาออกจากเตาก่อน นี่ยายปางว่าใส่ใดแล้วนี่ เอาไว้มึงเลยใหญ่แถวนี้บ่
อืมกองไปหันละ
มาได้เรามาเกะเนาะ
แม่น
อ๋อ ตั้มตั้มตั้มเห็นลุงกินน้ำไหม
โอ้ยลุงกินน้ำครับผม นี่ลุงกินน้ำด้วย โบราณเพิ่นว่าห้ามซี้เด้อครับ เดี๋ยวมันสิมือกุดมือนั่นครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับผม ลุงกินน้ำครับ ผู้ใดซี้นี่ก็คือให้จกดากมาดมครับผม เป็นคือกันบ่น้อครับ อยู่แถวบ้านต่ำเพิ่นเป็นเพิ่นว่าแบบนี้อะนะ
สวัสดีค่ะอลิสวัสดีค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหงุดหงิดหงุดหงิดอยากไปอยากไปเที่ยวอุ๊ยอุ๊ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด <laughs> อาบน้ำปะค่ำแล้วไปอาบน้ำกันปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้
ครับพี่น้องหลังจากเผาแล้วก็ละมาเฮ้ยยายปางเปาะได้บาทนี่ มือใหม่แล้วครับมีแม่นเมื่อวานเนี่ย ห้ามมามือนึงแล้วนี่
พวกก็สิเอาไปย่างไปต้มไว้พี่น้องจะไปเอายานางเด้อบัดนั้นแล้วแล้วนี่
เราไปเอาเฮอดออยู่เฮินตะกอเฮินน้องแอม งามแท้เบอร์ยานาง เดี๋ยวเฮยยายปางเปาะอัน กาบหน่อไม้ก่อนเด้อครับพี่น้องเผาไว้เมื่อวานนี่นะ แล้วซุปกินเทกมื้อนี้แหละครับแซ่บๆพามาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย แกะแล้วแล้วได้พี่น้องบาทนี่ ยายปางเรากันละ เคสละสางแล้วบาทนี้ สางเป็นเส้นคือตำเส้นมะฮุ่งจะตำนี่ละ
มันดันออกกัน
เบอร์ยานางก็ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่นะ
ยองไว้เลย
เดี๋ยวเราย่องเบอร์ยานางไว้กันเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้ซุปหน่อไม้แซ่บๆเมื่อเทกมาแซ่บๆนั่นเดียวเด้อครับ เอาไปยายปางเราสางก่อน พออัน
จะใส่หน่อยหลายเห็นว่าก็ได้หยุมใส่ยังไง
หน่อไม้สางมาแล้วแล้วก็มาคั้นเสิร์
อย่างมันเข้มเนาะ
มันบ่เค็มแม่สิบีบน้ำมัน
เกลือให้มันอ่อนซะก่อนเด้อพี่น้อง
อ๋อสิบีบน้ำทิม
ออก แม่นเราบ่ได้ใส่น้ำมันดอกต้มซื่อๆเนาะ
มื้อนี้คือซ่องเป็นสูตรเต็มใช่ปะ
นี่ละสูตรซุปหน่อไม้เต็มๆเลยเด้อพี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อขั้นตอน หากพี่น้องมีเทคนิคดีกว่านี้ก็แนะนำแน่ ขอบคุณลงนาไว้ก่อนเอาคั้นใหญ่คั้น เสร็จเรียบร้อยไปล้างบ่บาด
ล้างให้หยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาต้มครับพี่น้องบาดนี้ ที่แรกนึกว่าละล้างบ่สเนาะนี่เด้ครับพี่น้องเอาลงหม้อแล้วได้บาดนี้ มาต้มให้มันจืดซะก่อนครับเพื่อมันความขมมันหายไปซะก่อน เอาเดี๋ยวต้มให้มันจืดจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง
ผ่อนลงได้แก๊สนั่นน่ะ
ยังละมา ผ่อนลงอีกบ่ยาย
เออ
ไฟแห้งโพด
แห้งโพด
อ่ะประมาณนี้แหละ
ต้มได้ที่แล้วบ่ ใส่น้ำยานางลงไปจ้ะ
อุไว้ อ่ะเหนียวว่าบัดนี้ ตัวยตัวย ของมันเราอยากเนาะใช่เนาะ เอาเอาว่าน้ำยานาง
โอ้ เอาใส่ถุงไว้ให้ใส่ก็ได้
บ่ได้หมกจักเที่ยแล้วบ่พอละ
พอไป พี่ก็อูให้น้ำยานางมันสุกเข้ากันกับหน่อไม้จ้ะแล้วก็ใส่ผักอีตู่แล้วก็ ถ้าเอาไปซุปจ้ะ
แม่นฮอดเวลาก็ซุบกิน
ต้มหน่อไม้สุกแล้วก็ละมาซุปแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ หั่นผักหั่นหอมก่อน ผักหม้อหน่อไม้ก็ได้ ซุปแซ่บๆมาเทงนี่ละ ฝานมะนาวเต็มไว้เสิร์ฟพี่น้อง เสิร์ฟมะนาวจักหน่อยให้มันหอมๆ อ่ะบัดนี้ละซุปแล้วเด้อพี่น้องเลย นี่เราไม้ที่หามาได้ตะหน้าโคกครับพี่น้อง
ผมหมดแล้วนะ
เมดทันนะยาย ต้องไปจงมัน นั้นแล้วพอดีซุปใหญ่นึง กากเบอร์ยานางบ่ยาย ซุปแบบมีน้ำอุจุจังเลย น้ำมีหลายโพดบ่ยายมีเป็นตะโฟงเสือผู้เจ้า ผงชูรสพี่น้อง นี่ก็เจียวโคพี่น้องเลยเสิร์ฟลงไป เสิร์ฟข้าวโคบาทนี่พี่น้อง น้ำปลาเดะเดี๋ยวยายเสื้อหม้อแล้วบ่
ใส่แล้วน้ำปลาแดก
โอ้แสดงว่าครบ โอ้หอมละบาดนี้หอมห่วยห่วยละ หอมข้าวโคเจียวโคพี่น้อง วันนี้ก็เราผักหอมลงไปเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้อง หอมไทยผักแผ่ว โอ้หอมแดงผักเถิมสะระแหน่ หอมไทยแม่นเบิด มะนาวจักหน่อยครับพอมีกลิ่นหอม
เริ่มใส่น้ำปลา
นี่ ลืมเสื้อน้ำปลาป่ะ โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พอดีเนาะพอดีน้ำพอดีตอนตำเข้าไปแล้วอ้วนยั่วพอดี เดี๋ยวปางมาซิมเบิ่งซะกัน พอดีแล้วบ่ใหญ่ จานไม่เต็มพอดี เอาไปการละบาด เสิร์ฟถาดใหญ่นี่ละก่อนเฮา
มันก็น้อยเนาะ
น้อยโพดบ่ใหญ่ตัวนี้ตัวแดงนี่ มาเด้อพี่น้องเลยมาแซ่บๆกันเดียวนะครับซุปหน่อไม้เหมือน สุดยอด
แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้รอแตาถากิน หอยแครงพร้อมก็มี สองผ้าบักไง
มามาพี่น้องบาดนี้มากินข้าว
เอากิน พี่นั่งพี่นั่งพี่จังสิเห็น แกน
โอ้ยโอ้ยคล้องมาหาโลดใหญ่ดื้อแล้วล่ะทางนี้นะ ฮะ เอามาครบเบิดล่ะลูกเอ้ย
เอาแล้ว
พี่น้องยังยากเอ็ดอันเจียวบองเดี๋ยวครับพี่น้องมาเด้อ
มื้อนี้มันยากตัวนี้
มากินข้าวครับ เพิ่นได้โคไว้แล้วกับมันว่างมีได้กระทะ อ่าแซ่บเฮาเลยสูบหน่อไม้นี่ อืม อืมของท้าพี่น้อง
กินผู้เดียวนี่แหละ
กินท้าพี่น้องซ้ำเพิ่นวางมา
ซุปหน่อไม้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยจานบักใหญ่
กับหัวขิงพี่น้อง หลายอันอยู่ได้หอยแข็งก็มี ขอบคุณหลายๆเด้อพอรุ่นแม่ตูน เรื่องหอยแข็งมาเฮอป้อม กินกับน้ำจิ้ม เจียวคนละของ
สุกี้
อืม ได้การอยู่
บ่ได้ตำ
ผักสีก็จะแห้วยกไหม
ประมาณนี้
มานี่แซ่บขนาด
แน่ ถอดออกนะ เป็นหยังล่ะนิด
ซั่วไก่
ไอ้อินเลย อืม ไป
อืม เอาได้อยู่ตัวละ อ่าได้การอยู่ ทำยังไงล่ะ
ปลาแดกตอนอยู่บ่มาจำอยู่บ่
หึ
ปลาแดกตอน
มีละใหญ่ได้การอยู่ โง่อยู่ โอ้สุดยอดเลยนะพี่น้องแซ่บ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้กินข้าวกับซุปหน่อไม้ครับกะหลายอันอยู่ครับ กินท่าพี่น้องเพิ่นมีท่านได้วาง แปลว่าโคแล้วมันกันวางกระทะมีได้ครับพี่น้อง
ไฟสิมอดพี่น้อง
โคนแจ่วบองอยู่ ขอบคุณครับผมมาเด้อมาแซ่บๆน้ำเดียวครับ
ขอบคุณค่ะ เอาแต่ใจอันนั้นนี่ อ้าวทีมงานมาแล้วค่ะ
พักอหย่าง
ผ้าขาวผ้าหนามเด้อฮะ
ขิงตัว
ขิง
มาเด้อจ้า
จ้าสวัสดีจ้ามา
จ้า
ค่
เด้อกินข้าวนำ
เด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ะ เก็บตกพี่น้อง
ยืนจนเอวแข็งหมด
เชิญละร้อยโลบ่
พอที่นี่เขาต้องเอาอันต่ำ เอาโต๊ะต่ำแล้วก็นั่งแม่นอันนี้มันสูง
ต้องหา กินแล้วเลยอันนี้สดเลยน้อย
อ่ะแซ่บๆกินเลย
มันสดเลยได้แสงแซ่บ
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
ที่ต้นยางเพื่อนล่ะ